สวัสดีค่ะทุกคน เรามีร้านขนมจีนมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ เริ่มกันที่ร้านแรกเลยค่ะ ร้านขนมจีนสวนใหญ่ในสวนสมรมอำเภอปากพนังค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติ ร่มรื่น มีลมพัดเย็นๆไม่ร้อน เหมาะสำหรับนั่งรับประทานขนมจีนค่ะ ขนมจีนของทางร้านนะคะ ก็จะมีขายเป็นชุดครึ่งกิโลแค่ หกสิบ บาท และขายเป็นจานเดี่ยวแค่จานละ สิบ บาทเองค่ะ น้ำแกงนะคะ ก็จะมีเตาถ่านไว้อุ่นน้ำแกงร้อนๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม พร้อมทานคู่กับขนมจีนค่ะ ส่วนของน้ำแกงนะคะ ทางร้านก็จะมีด้วยกันหลายน้ำแกง เราสามารถไปตักเองได้ไม่อั้นเลยค่ะ signature ของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นน้ำแกงกะทิใส่ไข่ค่ะ ผักเหนาะนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมาย ทั้งผักสดและผักดอง เป็นผักพื้นบ้านที่ทางร้านปลูกเอง สดและสะอาดมากๆเลยค่ะ ผักดองนะคะ ก็จะมีหัวลูกจากดอง ผักลูกกะทิ ยำหยวกกล้วย และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ จานนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวยำทรงเครื่องของปากพนัง แค่ชุดละ สามสิบ บาทเองค่ะ ได้เยอะและคุ้มมากเลยค่ะ หน้าตาของข้าวยำนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ ส่วนของกินทานเล่นนะคะ ก็จะมีไก่ทอด ทอดมันปีกล้วย และทอดมันปลานะคะ ไว้ทานคู่กับขนมจีน ผลไม้นะคะ ก็จะเป็นส้มโอทับทิมสยาม ไว้ให้ลูกค้าได้แวะชิม แวะซื้อ และเป็นของฝากกลับบ้านค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ในตัวอีกด้วยค่ะ มีกิจกรรมสนุกๆไว้ให้ผ่อนคลาย นั่นก็คือการพายเรือชมวิว ชมสวน ขอแนะนำนะคะ ว่าให้นั่งตอนแดดร่มๆค่ะ จะได้ไม่ร้อนกันนะคะ ที่นี่นะคะ เป็นสวนส้มโอทับทิมสยาม และผลไม้อื่นๆ ที่ทางร้านได้ปลูกไว้เองค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมา ก็อย่าลืมมาแวะกินขนมจีน สวนใหญ่ในสวนสมรมกันนะคะ ร้านเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ หลังจากที่กินขนมจีนอิ่มท้องกันมาแล้วนะคะ ก็จะพามาทำบุญกันต่อที่วัดรามประดิษฐ์ วัดงามเมืองปากพนัง ตั้งอยู่ที่ตำบลปากพนังฝั่งตะวันออก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แต่เดิมเป็นวัดเก่าแก่ที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาระยะหนึ่ง เมื่อชาวบ้านละแวกวัดมีการโยกย้ายถิ่นฐาน ผู้คนลดน้อยลง จึงทำให้ขาดพระสงฆ์ดูแลจัดการวัด ทำให้วัดแห่งนี้เป็นวัดร้าง ต่อมาเมื่อพ.ศ. สอง พันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ให้เป็นวัดใหม่และสร้างอุโบสถใหม่ จากชื่อวัดใหม่ในเวลาต่อมาก็ได้ปรับเปลี่ยนชื่อให้เหมาะสมตามยุคสมัย เป็นวัดรามประดิษฐ์ในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ภายในวัดนะคะ จะมีองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางห้ามญาติตั้งอยู่หน้าโบสถ์หลังเก่าที่มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี นับได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามมากค่ะ มาเที่ยวปากพนังแล้วจะต้องไม่พลาดกับการแวะซื้อของฝาก หรือเดินเล่นกันที่ตลาดน้ำย้อนยุคปากพนัง เป็นตลาดเก่าที่มีประวัติยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี และเป็นจุดสำคัญของการคมนาคมและเศรษฐกิจของจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกด้วย อีกทั้งจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวนครอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ และร้านขนมจีนร้านที่สองนะคะ ก็คือร้านขนมจีนป้าทึ่งค่ะ ร้านตั้งอยู่ในตลาดน้ำย้อนยุคปากพนังเลยนะคะ ทางร้านนะคะจะมีน้ำแกงให้เลือกมากมายหลายน้ำแกงเลยค่ะ signature ของน้ำแกงร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นแกงน้ำยาปูค่ะ ที่มีเนื้อปูเน้นๆพร้อมรับประทานกับขนมจีนแสนอร่อย เสิร์ฟคู่กับผักเหนาะค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ที่ร้านก็ยังมีผัดหมี่เมืองปากพนังอีกด้วยค่ะ ซึ่งถ้าใครไม่เคยกินนะคะ ก็สามารถไปแวะไปชิมกันก่อนได้เลยค่ะ ที่ร้านขนมจีนป้าทึ่งค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะพามานั่งเรือชมบรรยากาศ และวิถีชีวิตของชาวปากพนังกันค่ะ โดยการขึ้นเรือนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เรือที่เรานั่งไปนะคะ ก็จะพาไปชมจุดสำคัญของปากพนัง ทั้งจุดทิ้งสมอเรือทอง วัดรามประดิษฐ์ และประตูระบายน้ำอุทกวิภาชประสิทธิ์ค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนมาแวะเที่ยวตลาดน้ำย้อนยุคปากพนังกันเยอะๆนะคะ